เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งในการจัดดอกไม้ก็คือ การเลือกกระถางให้เข้ากับดอกไม้ หรือเลือกดอกไม้ให้เข้ากับกระถาง ถ้ากระถางและดอกไม้มันไปด้วยกัน มันก็จะส่งเสริมกันและกันนะคะ กระถางใบนี้ฝนปั้นไว้สักพักหนึ่งแล้วล่ะค่ะ ไว้สำหรับใส่ ดอกไม้ดอกใหญ่ๆ โดยเฉพาะ ช่วงนี้ดอกไม้ป่าดอกไม้ข้างทางกำลังบานเยอะอยู่ ฝนก็เล็งไว้แล้วล่ะว่าจะไปจอดเอาแถวบ้าน จริงๆเขามีกฎหมายคุ้มครองนะคะ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ตาม ป่าตามอะไรเนี่ยเราจะไปเก็บไปตัดอะไรไม่ได้นะคะ แต่สักก้านสองก้านเขาไม่ว่าหรอกค่ะ แต่จริงๆถ้าเกิดเจอป่าไม้อะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะแค่ตักเตือนนะคะ แต่ถ้าตัดเอาเยอะๆไม่ว่าจะเป็นผักเป็นดอกไม้เป็นอะไร จะมีค่าปรับนะคะ ระวังให้ดี เก็บยอดแอชมา1กรัมค่ะ จะไว้กินกับลาบ รสชาติมันออกขมๆนะคะ ขมๆมันๆ มาถึงบ้านก็ จะตัดกิ่งวิเบอร์นัมออกไปใส่แจกันสักหน่อย อาทิตย์นี้ฝนจะตกนะคะ แล้วดอกมันดกมาก ถ้าเกิดฝนไม่ตัดออกบ้างเนี่ย ดอกมันก็จะหนัก แล้วก็จะเพลออกมาเสียของเปล่าๆค่ะ ก็ตัด ฝนเลือกกระถางใบนี้เพราะว่ามันใบใหญ่แล้วก็มันมีโทนสีออกขาวๆเขียวๆเข้ากันกับดอกไม้ฝนนะคะ นี่ไงไอตัวศัตรูพืชตัวร้ายกาจของที่นี่ก็คือตัวนี้แหละค่ะทาก จะเยอะกว่าอย่างอื่นเลยนะคะ มันจะกินต้นกล้าต้นอะไร แต่ว่าที่สวนฝนมีสระน้ำนะคะ กบก็จะเยอะ หอยทากที่นี่มีแบบมีเปลือกแล้วไม่มีเปลือกนะคะ โอเค นี่ถ้าเป็น ไม้ที่มีกิ่ง แข็งนะคะ อย่าลืมทุบแล้วก็ปาดให้เป็นแฉกเยอะแบบนี้นะคะ ดอกไม้เราจะได้อยู่ทนๆ มันจะได้ดูดน้ำเยอะๆนะคะ ส่วนถ้าใครซื้อไฮเดรนเยียมาจากตลาด แล้วมันเหี่ยวนะคะ ให้เปิดน้ำใส่อ่างใส่กระมังแล้วจับมันนอนแช่สัก 2-3 ชั่วโมงนะคะ มันก็จะดูด น้ำขึ้นมาสดชื่นเหมือนเดิมค่ะ ฝนไม่ได้จัดดอกไม้ที่เป็นสีสันสดใสตลอดเวลานะคะ มันอยู่ที่ว่าฝนต้องการอะไรจากดอกไม้ที่ฝนจัด ฝนมีดอกอะไรให้จัด อย่างสีขาวสีเขียว พวกนี้มันก็ให้ความรู้สึกเย็นๆสบายๆนะคะ อย่างในบ้านฝนเนี่ยมันของมันเยอะแยะแล้วนะคะ ของมันเยอะแยะสีมันก็ กระจายตรงนู้นตรงนี้ ฝนก็พยายามจะให้มันมี อะไรที่ดูสบายสบายตาบ้าง ฝนก็จะใช้ดอกไม้ที่มันสีไม่ค่อยจัดจ้านเท่าไหร่ แบบนี้ ฝนปั้นกระถางสำหรับเอาไว้จัดดอกไม้โชว์ลูกค้า ถ้าลูกค้าชอบกระถางก็ขายกระถางไปด้วยแบบเนี้ย ก็ขายได้เรื่อยๆแหละค่ะ มีลูกค้าอยู่คนหนึ่งซื้อกระถาง ซื้อไหแบบมีฝาปิดของฝนไปนะคะ เป็นเรื่องราวที่ฝนจำไม่ลืมเลย เพราะว่าเขาซื้อไปใส่กระดูก เถ้ากระดูกของสามีเขานะคะ คือสามีเขาและเขาเนี่ยเคยมาซื้อดอกไม้ที่สวนบ่อยๆ ฝนก็ไม่รู้หรอกว่าสามีเขาเป็นมะเร็งเป็นอะไร รู้แต่ว่าเขาชอบดอกไม้ชอบสวนอะไรเงี้ยเขาก็มาบ่อยค่ะ แล้วเขาก็หายไปสักพักหนึ่งกลับมาเขาก็บอกว่าฉันเห็นเธอโพสต์ ไหสีเขียวมีฝาปิดนะยังอยู่ไหมขายหรือเปล่า พูดไปเขาก็น้ำตาคลอไปอะนะคะ ฝนก็เอาไหมาให้เขาดู เขาก็บอกว่าเออมัน perfect เขาก็เลยเล่าว่าเขาเอาไปใส่กระดูกให้สามีเขานะคะ คือสามีเขาเสียชีวิตแล้ว ก่อนที่สามีเขาจะเสียชีวิตน่ะเขามาที่สวนบ่อย เขาก็เลยอยากจะได้งานจากสวนฝนไปใส่เพื่อเป็นความทรงจำ ฝนก็ได้แต่อึ้งนะคะ มันพูดไม่ออกหรอก เราก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำเขา ใจฝนนี่อยากจะยกไหเขาไปฟรีๆเลยนะคะ แต่เขาบอกว่าไม่เอาเธอลดให้ฉันก็แล้วกันอะไรแบบนี้ฝนก็ลดราคาให้เขาไป ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ไม่เคยลืมเลย ที่ฝนทำเป็นหลอดๆอยู่นี้ฝนกำลังจะ ทำลูกปัดเซรามิกนะคะ อยากทำมาตั้งนานแล้ว นี่คือไอเดียที่ฝนเห็นแล้วฝนอยากทำนะคะ คือ เราสามารถทำได้สารพัดสีเลยแบบนี้เลย แล้วมันให้ลักษณะแบบหินธรรมชาติอะฝนชอบมากเลย เดี๋ยวคอยดูตอนจบอีกทีนะคะ สวัสดีค่ะ